EP ห้าสิบสอง ผีคนเฝ้าโรงฝังศพ เสียงฝนตกพรำลงมาไม่ขาดสาย ตั้งแต่หัวค่ำ เม็ดฝนกระทบใบไม้แห้งบนพื้นดินป่าหลังโรงเรียนวัดเก่า กลิ่นชื้นของดิน ผสมกลิ่นเน่าอ่อนๆ ลอยมากับลมเย็นที่พัดวูบเข้าใต้เสื้อเพิงไม้หลังหนึ่ง ยืนโดดเดี่ยวอยู่ในความมืด ข้างในเป็นเพียงพื้นไม้ผุ หลังคาสังกะสี และตู้เหล็กใบเดียวที่ใช้เก็บทะเบียนศพ โลงเปล่าใบหนึ่งวางนิ่งอยู่ตรงกลาง หญ้าขึ้นรกสูงเกือบเข่ารอบบริเวณ ไม่มีรั้ว ไม่มีประตู เสียงจิ้งหรีดเงียบลงทันทีเมื่อแสงไฟฉายสาดเข้ามา ชายหนุ่มในชุดกันฝนของเทศบาล ก้มหน้าเดินช้าๆ เข้าใกล้เพิงไม้ มือหนึ่งถือกล่องอาหาร อีกมือหนึ่งถือไฟฉายเล็กๆ ที่เริ่มกระพริบเพราะถ่านอ่อน เขาเป็นพนักงานส่งอาหารให้ลุงพ่วง คนเฝ้าโรงศพที่ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ ลุงพ่วง ผมเอากับข้าวมาให้ เสียงเรียกฝ่าความมืด ผมวางไว้ตรงเดิมนะ ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงเสียงน้ำหยดจากหลังคารั่ว ดัง แหม่แหม่ อยู่ตรงมุมหนึ่งของเพิง ชายหนุ่มลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะย่อตัววางถุงอาหารหน้าประตู ขณะหันหลังจะเดินกลับ เขาเผลอหันไปมองในเงาความมืดข้างเพิง มีเงาคนยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ด้านหลังเพิงพักเป็นเงาชายแก่ มือข้างหนึ่ง ถือไฟฉายเก่าๆ ที่ยังใช้งานได้ ส่องวาบขึ้นมาทีละจังหวะ ชายหนุ่มชะงัก ไฟฉายในมือเขาดับวูบลงทันที เหมือนถูกดูดพลังไป เขาก้าวถอยหลังช้าๆ เสียงลมหายใจเริ่มกระชันขึ้น ลุง พ่วง แต่เงานั้นไม่ได้ขยับ เพียงแค่ยืนมองเขาเงียบๆ ไม่มีคำพูด ไม่มีท่าทีข่มขู่ แต่มันผิดปกติอย่างบอกไม่ถูก เหมือนบางอย่างที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น เขาตัดสินใจวิ่งออกจากพื้นที่โดยไม่หันกลับ และในขณะที่กำลังจะถึงริมถนน เขาได้ยินเสียงเบาๆ ดังตามหลังมา ศพใหม่มาแล้วเหรอ เดี๋ยวลุงจัดให้ ห้าวันต่อมา เจ้าหน้าที่เทศบาลไปพบศพลุงพ่วง เสียชีวิตอยู่ในเพิงไม้ มือกอดไฟฉายแน่นไหวหน้าอก ร่างกายเน่าเปื่อยเหมือนตายมาแล้วเป็นสัปดาห์ ทั้งที่วันก่อนมีคนยังเห็นเขายืนอยู่ในเงามืดหลังต้นไม้พร้อมไฟฉายดวงเดิม